ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับโอเคคลิปนี้นะครับผมมาแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลัง จูดเบลลิงแฮมกันดีกว่านะฮะ โอเค ไม่ใช่จูดแพ็คเขียวนะ ไม่ใช่จูดแพ็คเขียวนะจูดNominating นะครับผมโอเค นะ new chapter นะครับผมนะ new chapter มานะครับผม new chapter บอกเลยว่าไม่คิดเยอะ เอาจูดเบลลิงแฮมก่อนคนแรกเลย 5 ดาวนะเดี๋ยวเช็คก่อน 5 ดาวเนี่ยไอแพ็คเนี่ยมันอยู่ถึงวันที่ 22 เดือน 11 นะ 22 เดือน 11 ใช่ปะวะวันที่ 2 ดิวันที่ 2 เดือน 11 นะ ฉะนั้น ถ้าเราจะเช็คเนี่ย วันที่ 2 เดือน 11 นะ และเดือนเนี้ยเราต้อง อุ้ย ก็มีแค่ 5 ดาวที่จะหมดนะครับผมก็เข้ามาเช็คได้นะ <laughs> บางคนดองจนลืมว่ามันมีวันหมดอายุนะครับผมโอเค ไอพวกที่อยู่หลังที่ 2 ก็คือไม่หายนะครับผมก็สามารถเลขชุดถัดไปได้นะครับผมแต่ชุดถัดไปก็ต้องเลขนะ <laughs> โอเคนะครับผมมา 5 ดาวนะครับผม นอนจูดเบลลิงแฮมนะครับผมฟอร์มดีเหลือเกินนะฮะช่วงนี้ ฟอร์มดีเหลือเกิน box to box อยู่แล้วนะครับผมมา จัดนะฮะจัดไปอย่าให้เสีย มา เลขฟรีแล้วก็อัพค่าพลังจูดเบลลิงแฮมนะครับผม โอเค นะถ้าจะให้ดีก็กลางรุกดีสุดนะครับผมกลางรุกถูกกลางรุกโหดสุดนะโอเคมา ฟึบฟับฟึบฟับเรียบร้อยนะครับผมไอ้เลขก็ไม่ได้ยากหรอก นะครับไอ้เลขฟรีนี่ก็ไม่ได้ยากหรอกนะมันจะไปยากตัวอัพเวลนี่แหละนะครับผมหายากซะเหลือเกินนะฮะโอเคเรียบร้อยนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับผมคนอื่นค่อยว่ากันนะ คนอื่นค่อยว่ากันโอเค มาอัพค่าพลังกันดีกว่านะครับผมนะเรียบร้อย ข้อดีก็คือมี boost เสริมนะ มี boost เสริมของอาร์เตต้านะครับผมนะมี boost เสริมของอาร์เตต้าก็คือจ่ายบอลนะสำหรับจูดมา อยู่ไหน นะอยู่ไหนอยู่นี่กลางรุกได้สบายนะครับผม เลเวลนะอัพเลเวล อัพเลเวลก็จะหมดเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะหมดเหมือนกันนะ หรือเปล่าโอ้ย 4,102 เลยเหรอ โอเค มา ตามสูตรนะครับผม ตามสูตรอัพส่งบอลกันเลย เอ้ยส่งบอลถูกแหละ อัพส่งบอลไป8เอ้ยไป10นะครับผม ส่งบอล10ฮะ ส่งบอล10ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครองบอลอีก8นะฮะ ครองบอล8 ครองบอล8นะครับผม โอเค โอเค นะหรือว่า เดี๋ยวนะผมกำลังคิดอยู่ว่า จะไปสูตรไหน จะไปสูตรไหนจะเน้นครองบอลหรือว่าจะเน้นจ่ายบอล แต่จ่ายก็โอเคนะเอาจริง ตามสูตรเดิมนะครับผมจ่ายบอลนะเด็กอีก4นะครับผมเด็กคือ speed ต้นนะ เด็ก4ก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่หรอกไอ้พวกนี้นะโลเวอร์8นะ โลเวอร์8 stamina 92 stamina 92 balance 81พลังงานยิง85 speed 87นะครับผมแต่ speed ต้นไม่ได้เยอะนะ speed ต้นไม่ได้เยอะ นะครองบอลจ่ายบอลดีนะครับผมครองบอลจ่ายบอลดีนะโอเค ครองบอลกับจ่ายบอลค่อนข้างดี นะ แล้วก็ จะมีโลเวอร์ใส่ไปแล้วเหลือสีเต้มาเกมรับนะครับผม ก็จะมีใส่เกมรับนะ สำหรับเบลลิงแฮมโอเค ตามนี้นะครับผม96ไปพอนะครับผม96 boost แล้ว99นะครับผมทำไมไม่ทะลุ100ไปเลยวะ ทำไมไม่ทะลุ100ไปเลยวะนะครับผมโอเคมี boost ของอาร์เตต้าอยู่บวก1อีกสำหรับจ่ายบอลส่งสั้นนะครับผม โอเค เฮ้ยสวยว่ะนะครับผม ball control 90นะเลี้ยงบอล86แล้วบอลกับตัว89ส่งสั้น90นะ ถ้าไม่มี boost เนี่ยมันจะอยู่มา89นะ มันจะอยู่89นี่มี boost ของอาร์เตต้านะครับผมโอเค stamina 94นะ stamina 94นะครับผมโอ้โหสวยๆนะครับผมสำหรับเบลลิงแฮมเวอร์ชันนี้นะฮะโอเค โอเค รถและ feature เขียวนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าตัวนี้กับ feature เขียวอันไหนดีกว่ากันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผมน้องจูดเบลลิงแฮมนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่น่าแลกสุดแล้วในชุดนี้นะครับผมไงทุกคนก็ต้องแลกนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.